นี่ค่ะแป้งจะมาจีบฟ้าใส นั่นแหละ <laughs> ก็ก่อนอื่นเลยแป้งอัดคลิปไว้แล้วคลิปนึง แต่แป้งไม่รู้จะแก้ยังไงอ่ะ คือ สมมติตอนเนี้ยภาพมันเป็นแนวนอนอ่ะ แล้วกล้องมันเป็นแนวตั้ง ก็ไม่รู้จะแก้ยังไง ก็ เลยไม่ได้ลง แล้วก็ช่วงนั้นช่วง10วันนั้นคือแป้ง ไปเรียนปรับพื้นฐาน เราก็ไม่ค่อยว่าง คือพ่อแม่อยู่ก็ไม่อยากให้พ่อแม่รู้ว่าเราทำอะไรอย่างนี้ไง คือพอบอกไปปุ๊บ แป้ง เดี๋ยวแม่ขอดูคลิปแป้งหน่อยดิ คือแบบมันอายอะ <laughs> โอเค ถ้าบางคลิปเสียงมันเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้ววิธีการอัดวิดีโอแป้งคือ เนี่ย ภาพหน้าจอพิเศษ แล้วก็กดการบันทึกจอ คือมันมีมากับเครื่อง โอเค แป๊บนะ รู้สึกว่า โอเค อันนี้ยังไม่ได้จีบ โอเค สวัสดี ฟ้าใส สวัส ดีค่ะ อันนี้ก็ได้นะ คือมุกจีบสาว เอ้ย จีบฟ้าใสแป้งก็มีเยอะ โอเค อ๋อแป้งพิมพ์ไม่ขึ้น พิมพ์ว่าอะไรอีกดีอะ คาวาอี้แปลว่าน่ารักนะ โอเค ก็คลิปแป้งจะอัดแค่10นาทีพอ เพราะว่าไม่รู้จะลงนาน กลัวลงนานแล้วมันเบื่อ น่ารักจัง กลัวลงนานแล้วมันเบื่อ อันนี้แป้งไม่ได้ใส่เพลงนะ เพราะว่าคลิปมันเกิน5นาที สวยจัง ใครชอบฟ้าใสตอนอารมณ์ไหนมั่งอะ คือแป้งชอบฟ้าใสตอนโกรธมากเลย มันน่ารัก โอเค ส่วนมากการจีบฟ้าใสอะมันจะได้อีตรง บายบาย พวกสวัสดีกับลาก่อนอะไรประมาณนั้น บายบาย ลาก่อน <laughs> ลาก่อนไม่เพิ่ม จีจี ฝันดีนะ อันนี้คือยังต่อ ยังไม่ไป เพิ่งเริ่มเอง ฝันดีนะ แล้วก็ ภาษาอังกฤษมั่ง Goodbye โอ๊ย กดพิมพ์ผิด Oh my god ทำไมรู้สึกว่าเวลาแป้งอัดแล้วมันลนๆ คือแบบพิมพ์ไม่ถูก ต่อไปก็ Sweet Dream แปลว่าฝันดี โอเค คือแป้งต้องรีบพิมพ์ไง คือกลัวแบบ รอนานแล้วมันเปลืองเวลาคลิป มั้ง <laughs> ก็ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย คือเกมส่วนมากมันเป็นแนวนอนใช่ไหม แล้วคือแป้งอ่านแนวนอนไม่ได้อะ โอ้ my god กี่นาทีแล้วเอ่ย 4 เล็กตั้ง6 นะ ใช่ น่ารัก <laughs> แป้งไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนจริงๆนะ ชอบนะ ต้องระบุคนด้วยเหรอเนี่ย ชอบฟ้าใสนะ โอเค เงียบ เน็ต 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 เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเน็ตหายไปอีกแล้ว ไม่ เน็ตตรูโอเค กลับมาเหมือนเดิม จีบได้ปะ จะจีบฟ้าใสเหรอ เขากินจุนะ <laughs> เราควรพากฟ้าใสได้ไหม เราชอบ คนกินจุ ไม่กลัวฟ้าใสแย่งกินหรอคะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่อยากพากอายอีก ไม่กลัว แต่ฟ้าใสกินเร็วมากเลยนะ ก็ยังจะพาก หน้าแบบนี้ก็น่ารักนะ แต่มันเหมือนคนเมา จีจี ฟ้าใสใจ ลอย ใจดีจัง เมื่อกี้ใจดุถ้าพิมพ์ไปมีหวังลบแน่ ฟ้าใสมีน้ำใจ นอนเล่นแล้วมันไม่ถนัดนั่งเล่นดีกว่า โอเค ตาสวย ชมตาแต่ไม่ชมยาย เออใช่ลืมไปได้ไงเนี่ย ฟ้าใสผอมจัง จะเบื่อไหมเนี่ย เราลืมมุกหมดเลย <laughs> โอ้ยเสียงรถ ภาษาอังกฤษมั่ง I love ฟ้าใส เขิน I like ฟ้าใส แก้แดะ ภาษาไทยแก้แดะ เราเป็นแฟนคลับ ฟ้าใส <laughs> น่ารักอะ คือเดี๋ยวไอ้พวกความสัมพันธ์อะแป้งจะไปเช็คท้ายคลิป ประมาณนั้น แล้วก็มาต่อกันคลิปหน้าประมาณนั้น กี่นาทีแล้ว พอ10นาทีแป้งก็จะ โอ้เหลืออีก ไม่นะ เราต้องจากกันแล้ว 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้ดูแค่นี้เองเหรอ แค่10นาทีเองเหรอ ไม่ เอ้ย เดี๋ยวใจเย็น โอเค ชมว่าอะไรอีกดีอะเราลืมไปแล้วอะ ถอดแว่นหน่อย แหลก <laughs> ลองดู อาจจะได้ ฟ้าใสไม่ใช่เกมโป๊นะ น่ารักก็ คำก็น่ารักสองคำก็น่ารัก เราไม่ได้เป็นเลสจริงๆนะ <laughs> ยังชอบผู้ชายอยู่ ฟ้าใสแก้มแดง แก้มแดงเพราะโมโห จีจี ก็เขาอายนี่นา เราต้องเขินก่อนใช่ไหม เขินก็น่ารัก อ้าว <sighs> จำไม่ได้เลยว่า ฟ้าใสอะไรดี จุ๊บ ก็ไม่ได้ทะลึ่งนะ <sighs> เป็นห่วงนะ คลิปมันจะน่าเบื่อไปไหมถ้าไม่ได้ใส่เพลงอะ มันแหลกๆอะ รู้สึกเหมือนกันปะ ตกหลุมรักฟ้าใสโอ้ย ฟ้าใส ถ้าเรารู้มุกหมดมันจะน่าเบื่อไหมอะ <laughs> คือฟ้าใสแป้งจีบ10หัวใจมา2เซฟแล้ว แต่ก็จะมุกไม่เคยหมดสักที แชท กับ ฟ้าใส สนุก จัง จริงๆแล้วแป้งอัดไปคลิปหนึ่งแล้วแหละ แล้ว มันมีข้อผิดพลาดหลายอย่างคือ แป้งพูดเสียงเบา แล้วก็ เผลอลบคลิปไป แล้วก็แป้งลืมปิดการสั่นของคีย์บอร์ด คราวนี้ก็ไม่มีเสียงคีย์บอร์ดแล้ว โอเค โอ้ย10 นาทีแล้ว โอเค ก็ตอนนี้แป้งมีเพจใหม่แล้ว ชื่อเพจว่าฮารุจังทีวี ก็คือ channel แหละ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บายบาย โอเค ก็มาดูความสัมพันธ์ของฟ้าใสใน EP แรกกันเถอะ โอเค ดีหัวใจกันนะ3แล้ว เราจะจีบ ง่ายไปไหม <laughs> 29 แต้ม อีกนิดนึงให้มัน30 ลาตี สด โอเค สำหรับวันนี้แป้งขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้ดู กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ อาจจะลอกสคริปต์ของคนอื่น GG โอเค ก็บ๊ายบาย ไม่ต้องไปสนใจพวกนี้ no.